EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกันกองทัพเรือเอาจริงแล้วถล่ม BHQ กระจุย F-16 บินขึ้นไปถล่มที่จังหวัดตราดกลับฐานอย่างปลอดภัยปอยเปตระอุการทูตไม่เป็นผลเขมรจับคนไทยเป็นตัวประกันงานนี้ผิดกฎบัตรประชาชาติเรื่องต้องถึง UN รายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 7 ถล่มรถถังพังไปแล้ว 6 คัน BM 21 1 คันเขมรตายไป 102 คน รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับมาอัปเดตกันทีๆนะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ยังคงยิงกันอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมครับไปดูผลงานของกองทัพเรือกันหน่อยนะครับยืนยันมาแล้วว่าทำลายที่มั่น BHQ ของกัมพูชากระจุยในวันที่ 11 ธันวาคมปี 2568 ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือกล่าวถึงกรณีเมื่อวานนี้นะครับในวันที่ 10 ธันวาคมปี 2568 เวลา 23 นาฬิกาตรวจพบนะครับคนที่ต้องสงสัยอยู่บริเวณชายแดนจังหวัดตราดท่านผู้ชมครับที่คาดว่าจะเป็นหน่วยกองบัญชาการองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า BHQ นะครับหรือหน่วยงานทหารรักษาความปลอดภัยระดับสูงติดอาวุธหนักมาท่านผู้ชมครับสังกัดของกองทัพกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่อาคารต้องสงสัยตามรายงานจากข้อมูลเนี่ยนะครับพบว่าชายฉกรรจ์แต่งตัวเป็นพลเรือนที่มาโดยรถตู้ 4-5 คนเข้ามาในพื้นที่และเข้าไปยังตัวอาคารต้องสงสัยตามที่คาดชี้แจงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนในเรื่องของการดัดแปลงอาคารที่ตั้งเพื่อใช้เป็นที่ตั้งทางทหารและมีการระดมสัมภกำลังซึ่งเป็นหลักฐานที่เราเองยืนยันว่าตรวจพบกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวในกลุ่มอาคารที่ฝั่งกัมพูชาจากโดนตรวจการในเวลากลางคืนทั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราดำเนินการต่อกลุ่มอาคารเป้าหมายต่างๆเป็นการทำลายที่มั่นทางทหารของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามนะครับก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองทัพเรือก็ถล่ม BHQ กระจุยไปแล้วเรียบร้อยไปดูอีกหนึ่งข่าวที่มีความน่ากังวลอย่างยิ่งโดยเฉพาะประชาชนชาวไทยนะฮะท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางฝั่งของปอยเปตล่าสุดนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่ามีการจับคนไทยเอาไว้ที่ปอยเปตท่านผู้ชมครับสำหรับทหารเขมรนะฮะท่านผู้ชมนี่มันไม่ใช่ทหารและมันเป็นกลุ่มกองโจรเรียกค่าไถ่และอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะฮะมันไม่ยอมปล่อยมานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตอนกลางวันท่านผู้ชมครับมีการเจรจานะครับว่าให้ปล่อยตัวคนไทยเนี่ยกลับมานะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับเพจของกองทัพภาคที่ 1 ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า การทูตปอยเปตไม่ได้ผล กัมพูชาเมินไม่ปล่อยคนไทยกลับบ้าน ประนามกัมพูชาไม่มีมนุษยธรรมใช้พลเรือนบริสุทธิ์เป็นข้อต่อรองนั่นคือพื้นที่การสู้รบ ความปลอดภัยของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ชมครับมันไม่ยอมปล่อยให้คนไทยออกจากปอยเปต มีหน้าล่ะโรนบินอยู่หลายรอบนะครับทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะมันล็อกคอ นะฮะประชาชนไทยเป็นตัวประกันท่านผู้ชมครับไม่ให้ถล่มบ่อนคาสิโนปอยเปตนั่นเอง นะฮะท่านผู้ชมชั่วจริงๆไอ้พวกนี้ท่านผู้ชม คือจะยกเคสแบบนี้มาเทียบกับเฉลยศึก18คนไม่ได้นะครับ ไอ้ที่เราจับเฉลยศึกนี่คือทหารที่มันยิงใส่ทหารไทยของเรานะอยู่ในพื้นที่การสู้รบสำหรับเฉลยศึกที่เราล็อกตัวไว้ไม่ปล่อยไปเนี่ยการที่เขมรทำแบบนี้กับประชาชนบริสุทธิ์เนี่ย หน่วยงาน UN ต้องเรียกลงมาดูด่วนครับเพราะว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือผู้บริสุทธิ์พลเรือนมันไม่ใช่ทหารนะครับผิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างยิ่งนะครับทุกข้อด้วยที่เขมรกำลังทำอยู่ในตอนนี้ UN เมื่อกี้มึงยังมาเตือนไทยยิงเขาวิหารอยู่เลยยูเนสโกอ่ะ ครั้งนี้เองเนี่ย UNSC อยู่ไหนครับเนี่ย มันต้องถึง UN ครับท่านผู้ชมเรื่องนี้อ่ะรู้กันก็คราวนี้แหละว่า UN เนี่ยอยู่ฝั่งไหนละฮะท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อฮะท่านผู้ชมครับกับความคิดของเขมรไม่ใช่ทหารแล้วครับนี่มันซ่องโจรฮะไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมครับจับตัวเรียกค่าไถ่ชัดๆเลยแบบนี้นะฮะโอ้โหเอานะฮะทางภาครัฐจะแก้ไขกันอย่างไรล่ะทีนี้มันไม่ปล่อยตัวคนไทยกลับมาเนี่ยทีเนี้ยท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมาครับไปดูผลงานของ F-16 กันหน่อยนะครับที่บินไปทิ้งไข่ที่จังหวัดตราดท่านผู้ชมครับ
ไหนอะ ขึ้นแล้วอะสองนัด โอ้ย นู่นนะควัน โอ้ย แน่นอนนะ ดูควัน ไปต้องวิ่งเข้าใต้สะพานกัน
เมื่อช่วงเวลา 16:40 น.ท่านผู้ชมครับเครื่องบินรบ F-16 ของเรานะครับของกองทัพอากาศปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งไข่นะครับจำนวน2ใบต่อตำแหน่งทางทหารของกัมพูชาในเขตคาสิโนบ้านสามหลังนะครับในแนวรบจังหวัดตราดปฏิบัติการสำเร็จเรียบร้อยรุ่ล่วงนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บินกลับฐานอย่างปลอดภัยก็ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยร้องเลยครับ ไม่มีอะไรจะป้องกันได้ท่านผู้ชมครับถ้า M16 กิฟเพนบินขึ้นเนี่ยขนลุกขนพองเลยครับสำหรับทางฝั่งของเขมร แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกกล่าวไปใน EP ก่อนสื่อนอกออกมาพูดถึงการปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยเนี่ยยังชื่นชมเลยนะครับสำหรับสื่อจากโปแลนด์ว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยนะครับทำตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับไม่ได้ผิดกฎอย่างที่เขมรเนี่ยได้กล่าวอ้างนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งนะครับเครื่องบินเนี่ยมันก็เหมือนกับ BM21 นั่นแหละท่านผู้ชมครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ยิงสนับสนุนระยะไกล เขาคิดเหมือนกันถ้าเป็นกฎการปะทะเนี่ยท่านผู้ชมครับ เครื่องบินกิฟเพน F-16 อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ BM21 นะฮะ ถ้าเกิดว่าเขมรนะครับร้องเยอะๆก็ไปติดปีกให้ BM21 ซะให้มันบินได้นะครับมันจะได้เท่าเทียมกันก็ประเทศคุณนะครับไม่มีกำลังซื้อ ไม่มีกำลังที่จะพัฒนาต่อในด้านของกองทัพอากาศ เราก็ไม่ได้ผิดนี่นะครับเราเป็นประเทศที่เจริญกว่าถูกป่ะนะครับเราใช้เครื่องบินกิฟเพนเราใช้เครื่องบิน F-16 เราก็ทำงานเหมือนกับ BM21 เหมือนกันคุณเอาไว้ใช้ยิงสนับสนุนนะครับในแดนหลังเราก็ใช้เหมือนกันนะครับแต่เราเนี่ยเอาไว้ใช้จัดการ BM21 อีกที ก็มึงทำผิดกฎเล็งกระบอกปืนมาใส่ประชาชนไทยโรงพยาบาลไทยโรงเรียนผู้บริสุทธิ์ เราก็ต้องจัดการแบบนี้ อันเนี้ยว่ากันไม่ได้เราก็ทำตามกฎบัตรสหประชาชาติไม่ผิดกฎแต่อย่างใดท่านผู้ชมครับเขมรมันก็ร้องไปเพราะว่ามันเสียเปรียบไงมันถึงฟ้องนั่นฟ้องนี่เกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนยังไม่รู้นะครับให้มันร้องไปท่านผู้ชมครับ ถ้ามันไม่มีปัญญาซื้อเครื่องบินใช้ก็ต้องบอกว่ามึงก็ต้องเจอแบบนี้ ไปดูรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2กันหน่อยท่านผู้ชมครับประจำวันที่11ธันวาคมปี2568เวลา 17 นาฬิกาครับ
ที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลา 17 นาฬิกาดังนี้ ตามที่เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2568 กัมพูชาได้ทำการยิงใส่ชุดลาดตระเวนของทหารไทยในพื้นที่ภูผาเหล็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ 2 นาย และได้เริ่มเปิดฉากการยิงด้วยปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้องเข้ามาในยังพื้นที่ดินแดนไทยตลอดแนวชายแดน ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ทำให้บ้านเรือนของประชาชนพื้นที่การเกษตรและสถานพยาบาล ในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างมาก ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้เร่งอพยพประชาชนเข้าพื้นที่ปลอดภัยณศูนย์พักพิงประจำจังหวัดที่ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หลังจากนั้นฝ่ายเราจึงได้ทำการยิงโต้ตอบ ตามกฎการใช้กำลังอย่างได้สัดส่วนไปยังพื้นที่ที่เกิดภัยคุกคาม ด้วยอาวุธวิถีตรงและวิถีโค้งต่อฝ่ายกัมพูชา เพื่อสกัดกั้นยับยั้งและทำอันตรายที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในพื้นที่ อันประกอบด้วยพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดน 13 แนวรบดังนี้ ด้านจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 2 แนวรบหลักได้แก่ พื้นที่ช่องบก พื้นที่ช่องอานม้า ด้านจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 5 แนวรบหลักได้แก่ พื้นที่ซำแต โดนตวน ภูผี สัตโสม พนมประสิทธิโส ช่องตาเท่า ผามอยแดงและห้วยตามาเลีย ภูมะเขือ ช่องโดนอาว พานยาว พานหิน8ก้อน และช่องสงาม ด้านจังหวัดสุรินทร์จำนวน 5 แนวรบหลัก ได้แก่ ช่องจอม ช่องเปิด ช่องละยี พื้นที่คนา พื้นที่ตาควาย พื้นที่ช่องกลาง พื้นที่ตาเมือนทม ด้านจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 1 แนวรบหลัก ช่องสายตะกู ผลการปฏิบัติที่สำคัญในวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ช่องอานม้าเข้าควบคุมพื้นที่ได้บางส่วน เข้าทำลายฐานปฏิบัติการข้าศึกบริเวณพื้นที่ซำแต่ พื้นที่ช่องละยี ช่องเปลือ เข้ายึดพื้นที่คืนถึงเส้นปฏิบัติการ แต่ยังถูกต่อต้านเป็นระยะ พื้นที่คนาเข้ายึดแล้ว 2 ที่หมาย ปัจจุบันถูกตีโต้ตอบจากฝ่ายตรงข้าม พื้นที่ตาควายยิงทำลายฐานทหารรอบปราสาท และเนิน 350 แต่ยังเข้าควบคุมไม่ได้ เนื่องจากถูกต่อต้านอย่างหนักจากอาวุธยิงสนับสนุน โดรนและกับระเบิดฝ่ายกัมพูชาอย่างหนาแน่น จากการปฏิบัติของฝ่ายเราตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมาคาดว่า ฐานกัมพูชาเสียชีวิต 102 นาย ทำลายรถถัง T-55 จำนวน 6 คัน ในพื้นที่พนมประสิทธิโส ทำลายจรวดหลายลำกล้องจำนวน 1 คัน ทำลายระบบโดรนจำนวน 64 ลำ ทำลายระบบแอนติโดรน 1 ระบบในพื้นที่ห้วยตามาเลีย การอพยพประชาชนปัจจุบันในพื้นที่ 5 จังหวัด ได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน 751 แห่ง ประชาชน 222,548 คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 34,104 คน จังหวัดศรีสะเกษ 16,691 คน จังหวัดสุรินทร์ 74,640 คน จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 6,780 คน และจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 333 คน ยอดอพยพประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน 182 จุด ประชาชนจำนวน 22,999 คน ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานี 175 คน จังหวัดศรีสะเกษ 91 คน จังหวัดสุรินทร์ 22,112 คน และจังหวัดบุรีรัมย์ 621 คน กองทัพภาคที่ 2 จะดำเนินการทุกมาตรการเพื่อความมั่นคง ปลอดภัย และรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง
นี่เป็นรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับประจำวันที่ 11 นะครับ เดือนธันวาคมปี 2568 ในเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเป็นที่จับสังเกตก็คือผลงานในวันนี้นะครับก็คือช่องอานม้า เข้าควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าตรงนั้นเองเนี่ย คุมยากนะครับเนิน677แล้วก็ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยท่านผู้ชมครับตรงนั้นเองทหารกัมพูชาก็พยายามที่จะสาดกระสุนใส่เราอย่างหนักหน่วงนะครับนะฮะเข้ามาทำลายฐานปฏิบัติข้าศึกในบริเวณซัมแต่ตรงนี้ถือว่ามีความคืบหน้านะครับ พื้นที่ช่องระยีนะครับช่องเป๋อเข้ายึดพื้นที่คืนจนถึงเส้นปฏิบัติการก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงคำว่าเบ็ดเสร็จนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะถ้าบอกว่าถึงเส้นปฏิบัติการนี่ก็คือตามแผนที่1 ต่อ 50,000 นะครับก็สุดซอยแล้วตรงนั้นก็เท่ากับว่าเราเองเนี่ยนะครับเข้ายึดพื้นที่ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังคงถูกต่อต้านเป็นระยะเพราะว่าเขมรเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะท่านผู้ชมไทยก็เหมือนกันนะบางพื้นที่เนี่ยเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาตั้งหลักใหม่ซึ่งมันจะคล้ายๆกันนะครับกับคลิปที่เพิ่งหลุดออกมาทางฝั่งของกองทัพภาคที่1น่ะจำได้ไหมบ้านตะกวนน่ะท่านผู้ชมครับที่เขมรไปปลดธงเราลงนะครับเราก็วิ่งไปตั้งหลักเหมือนกันแล้วก็ค่อยเอาใหม่อีกทีนะฮะท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ ปราสาทคณานะครับเข้ายึดได้แล้ว2ที่หมายก็แสดงว่าเราเองมีความคืบหน้านะครับปัจจุบันถูกโจมตีจากทางฝั่งของเขมรอย่างหนักหน่วง ปราสาทคานาเนี่ยกับปราสาทตาควายนี่หนักหน่วงมากท่านผู้ชมครับยิงไม่พักเลย BM21 ปืนใหญ่รวมถึงโดรนพีชีพด้วยนะครับพากันถล่มอยู่ตรงนั้นเนี่ยท่านผู้ชมวันนี้ก็ทั้งวันนะครับพื้นที่ปราสาทตาควายยิงทำลายฐานทหารเขมรรอบปราสาท ต้องบอกว่ายากเลยมันอยู่ในบังเกอร์นะครับแล้วก็อยู่ในตัวปราสาทนี่ ถือว่าทำอะไรค่อนข้างลำบากอยู่นะครับสำหรับ ผู้ที่ทำงานอยู่หน้าแนวอย่างแนวหน้าของเรานะครับโชคดีหน่อยที่ปราสาทตาควายยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนี่ยุ่งเลย นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ไงเราถึงกล้ายิงถล่มใส่กันอยู่ตอนนี้เองสำหรับปราสาทตาควายเนี่ยท่านผู้ชมครับและเนิน350ตรงนี้สำคัญเพราะว่าเป็นจุดสูงคมนะครับ ยังเจาะไม่ได้นะครับอย่างที่บอกเลยว่ามันมีอุโมงค์อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ทำไมแข็งแรงซะเหลือเกินนะครับเนิน350เขมรไม่ยอมง่ายๆนะฮะก็ยังคงสาดกระสุนใส่อย่างหนักหน่วงแล้วก็มีทุ่นระเบิดที่ทหารไทยของเรานี่ ใช้คำว่าเข้าไปไม่ได้แล้วกันใช้คำนี้นะครับมันเป็นสนามทุ่นระเบิดนะครับหนาแน่นมากๆนะครับก็ต้องบอกว่า เราได้ข่าวว่าไทยของเราวันนี้ เสียชีวิตกันเนี่ยนะครับก็ หลายนายนะครับทางฝั่งของกัมพูชาหลักร้อยท่านผู้ชมครับ102 คนนะฮะท่านผู้ชมครับตั้งแต่ ปะทะกันมา7 ธันวานะครับเขมรตายไปแล้ว102 คนนะครับทำลายรถถัง T-55 ของเขมรไปแล้ว6 คัน นะครับในพื้นที่ พนมประสิทธิโสมนะครับ ทำลายจรวดลำกล้อง BM27 ไป1 คัน โอ้โหก็ต้องบอกว่า น้อยนะ น้อยมากเพราะว่าเราได้เห็นแล้ววันนี้ว่ามันยิงแล้วมันวิ่งหนีเลยนะครับ นะครับทำลายระบบโดรนจำนวน 64 ลำก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งของการที่เขมรส่งโดรนเข้ามานะครับ ทำลายแอนติโดรน1ระบบนะครับในพื้นที่ห้วยตามาเลีย ก็ต้องบอกว่างานนี้ต้องเร่งแล้วนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของ มหาอำนาจโลกนี้จ้องแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามาตั้ง เขตว่าเที่ยงคืนเป้งเหมือนเดิมอีกเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมไม่อยากจะคิดเลยว่า จะยังไงต่อก็ขอให้เร่งแล้วก็เอาให้จบเร็วที่สุดแหละครับท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่ายิ่งปล่อยนานไป เสียทั้งสองก็แหละเสียทั้งเราเสียทั้งเขานะครับ ก็อย่าว่าเราไม่เสียอะไรนะเรานี่เสียอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีเหตุการณ์อะไรผมจะรีบมาอัปเดตให้ฟังครับสวัสดีครับ